นี่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากการนำเอาเนื้อปลานิลอบโอ่งมาทำเป็นน้ำพริกนรกในสูตรฉบับเผ็ดนัวหอมกลิ่นเครื่องเทศหอมและก็กระเทียมเจียวที่ลูกค้าหลายคนที่เดินทางมารับประทานอาหารที่ร้านปลาอบโอ่งบรบือตั้งอยู่ถนนสายสารคามบรบือตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามต้องซื้อน้ำพริกนรกติดไม้ติดมือกลับไปรับประทานและเป็นของฝากสำหรับญาติพี่น้อง โดยนางธนัดดาชัยนิคมเจ้าของร้านปลาอบโอ่งบรบือได้บอกว่าปลาที่นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกนรกนั้นทำมาจากปลานิลล้วนซึ่งเป็นปลานิลอบโอ่งที่เหลือจากการจำหน่ายในแต่ละวันตนเองก็จะนำมาล้างเกลือออกจากตัวปลาให้หมดจากนั้นก็นำปลาที่ล้างไปแช่ไว้ในถังน้ำแข็งให้ได้ปริมาณที่ต้องการหรือคำนวณให้ได้เนื้อล้วนประมาณ2 กิโลกรัมจากนั้นค่อยนำปลาที่เก็บไว้ มาทำการนึ่งอีกครั้งและก็ทำการแกะเอาเฉพาะเนื้อปลาต่อมาก็นำเนื้อปลาไปคั่วในกระทะผสมกับเครื่องปรุงตามสูตรคั่วให้พองฟูแล้วก็เพิ่มเติมใส่เข้าไปก็ได้แก่พริกชี้ฟ้าป่นใส่กระเทียมหอมเจียวลงไปแล้วก็คั่วให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนำมาบรรจุใส่กระปุกให้สวยงามสำหรับน้ำพริกนรกปลานิลสามารถรับประทานและก็เก็บรักษาไว้ได้ประมาณ1 เดือนรับประทานได้ทั้งแบบแห้งหรือหากต้องการทำป่นปลาก็เพียงทำการเติมน้ำร้อนลงไปก็อร่อยได้อีกแบบโดยนางธนัดดาชัยนิคมเจ้าของร้านปลาอบโอ่งบรบือบอกต่อไปอีกว่าสำหรับสูตรในการทำน้ำพริกนรกปลานิลตนเองก็ศึกษาวิธีการทำในทางอินเทอร์เน็ตจากนั้นก็นำมาปรับปรุงรสชาติเพิ่มกลิ่นหอมจากสมุนไพรหอมกระเทียมเจียวจนกลายมาเป็นน้ำพริกนรกในสูตรเฉพาะของทางร้านจนลูกค้านั้นติดอกติดใจต่างก็แวะเวียนซื้อไปเป็นของฝากหรือว่าไว้รับประทานในครอบครัวส่วนการจำหน่ายก็จะขายในราคากระปุกละ 20 บาท 3 กระปุก 50 บาทหรือหากลูกค้าสั่งซื้อครบ 6 กระปุกขึ้นไปทางร้านก็มีบริการส่งฟรีแถมสูตรการทำน้ำพริกนรกปลานิลให้อีกด้วยครับ
ก็รสชาติจะเป็นเผ็ดแล้วก็นัวจ้ะแล้วก็หอมกระเทียมกับ หอมแดงเจียวกระเทียมเจียวจ้ะ เป็นเนื้อปลาล้วนๆค่ะ ปลาที่เราอบแล้วเราเหลือจากการอบ เราก็มาแปรรูปเป็นตัวน้ำพริกนรกปลานิลค่ะคือว่าเราจะล้างเกลือออกก่อนจ้ะ เก็บปลาไว้ใส่ถังน้ำแข็งไว้แล้วก็ก่อนเราจะมาเฮ็ดเราก็มานึ่ง เอาปลาที่เราล้างเกลือแล้วมานึ่งนึ่งแล้วเราก็เอามาแกะเนื้อ ให้ได้ครบ จำนวน2 กิโลจ้ะแล้วเราก็เอามาใส่เครื่องปรุงของเราคั่วในกระทะจ้ะ คั่วกับ ปลากับเครื่องปรุงในกระทะแล้วเราก็มาเพิ่มเป็นพริก พริกชี้ฟ้าพริกป่นจ้ะแล้วก็ใส่กระเทียมหอมเจียวจ้ะ แล้วก็จะแปรรูปมาเป็นน้ำพริกนรก
เอาสูตรนี่ครับเขาไปเอามาแต่ไสครับเขาไปเรียนรู้มาแต่ไส
สูตรมันก็ ก็ดูใน YouTube มั่งอะไรมั่งแต่เราต้องมาปรับเอา
ครับ
ค่ะเพราะว่าตามสูตรของเราเราก็มาปรับเอาว่าจะใส่อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็มาปรับเอาค่ะ
เป็นสูตรของเจ้าของแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับเป็นจังไดครับลูกค้าติดใจบ่ครับ
ก็ติดใจค่ะเพราะว่าลูกค้านี่เดินทางนี่เวลาเพิ่นมากินพวก ส้มตำเนี่ยก็ต้องติดกลับบ้านไปนำสิค่ะเป็นของฝากได้ค่ะเพราะว่าทางร้านนี่เราก็ขายอยู่ กระปุกละ20จ้ะถ้า3กระปุกเราก็จะขาย50บาทค่ะ3กระปุก50แล้วก็คันลูกค้าสั่งครบ6กระปุก ค่ะเราก็จะมีการบริการส่งแล้วก็สิแถมสูตรวิธีการเฮ็ดน้ำพริกนรกให้พร้อมค่ะเป็นสูตรแถมให้ด้วยจ้ะแม่นสมมุติว่าเพิ่นอยากเอาเป็นเฮ็ดเป็นป่นเนาะค่ะเป็นป่นเราก็กดน้ำร้อนใส่เป็นป่นมีน้ำขลุกขลิกจักหน่อย
อ๋อมีสูตรพร้อม ครับ ครับ
ถ้าว่าเป็นคนที่มักกินแบบแห้งๆเราก็ บ่ต้องใส่น้ำต้องใส่น้ำร้อน
ครับ
ค่ะเราก็เปิดกินได้เลย จะอยู่ได้ประมาณเป็นเดือนจ้ะสิใส่ตู้เย็นไว้อยู่ได้เป็นเดือนเลย
เนาะเพื่อมีพี่น้องสนใจครับเพิ่นอยากซื้อไป ชิมไป
จ้ะ
รับประทานเนี่ยเนาะ
ค่ะ
หรือสนใจอยากจะได้ไปเป็นของฝากของหยังของต้อน
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
สามารถติดต่อได้จังไดครับ
ค่ะโทรที่เบอร์โทรค่ะที่เบอร์0990984969จะมีเบอร์แล้วก็มีโลโก้ติดตรงนี้ ค่ะ ก็คือก็จะติดไว้ลูกค้าโทรสั่งได้เลย
ครับ
ค่ะ หรือจะทักในแชทเพจก็ได้ค่ะเพจปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งบรบือ
ครับ
เราก็จะจัดส่งให้
ส่งให้ได้
ค่ะ